Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
อาสาธิตว่าเป็น
อ่ะปราดนะคะเปิดอันนี้
ถ้าต้องเอา อันใหญ่กว่าถ้าได้
เดี๋ยวไปหอยไปหอยนะ Happy birthday to you Happy birthday to you
กิน
เบื้องหลัง เบื้องหลังกันด้วยนั่น
อะไร
โอ้ นี่นี่ร้านร้านอยากมาได้กับโอ๊ตเอา เออโอ๊ตเอากันเยอะ
Birthday to you. Happy birthday to you. To you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
อ้าวเราลืมเอาเค้กเอา
ควรควรสีชมพูอ่ะ
แค่เอานี่ก็ได้ อันนี้ก็
Happy birthday to you.
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะขอขอเป็นสามนาที
พอดีพอดีเจ้าของ ท่านประธานท่านประธานเพียงแต่ประธานได้คลิปที่ถูกใจ
Birthday to you. Happy birthday to you.
บอกมันจะมีรายละเอียดอยู่ใน สีชมพูค่ะ
เชลลี่ หาเค้ก ไหนมีดเชลลี่มีด เดี๋ยวไปหอยไปหอยนะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. เขียนมาจังสิ
อ่ะประธานตัดเค้กค่ะ ประธานตัดเค้ก คุณยายนะ
เขียนซื้อมาสิหูสิว่าใครเบิก
อ้าวเราลืมเอาเค้ก
ควรควรสีชมพูอ่ะ
แค่เอานี่ก็ได้ อันนี้ก็หูจัก
ไหนดูสิ
เอ้ยได้กินแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชลลี่
ตัดไปตัด
หาเค้ก ไหนมีดเชลลี่มีด อ่าประธานตัดเค้กค่ะประธานตัดเค้ก คุณยายนาง Happy birthday Happy birthday
เอาสามค่ะ
to
อดเอากันอดเอากันเดี๋ยว happy birthday ไหมกัน
อ่าเรียบร้อยค่ะอ่าถือได้ถือได้ค่ะคุณแม่มาเบียร์เบียร์อ่าคนถือเค้กนะคะอ่ะหนึ่ง Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อาสาเฮ็ดบ่เป็น
อ่ะปราดนะคะเปิดอันนี้
ถ้าต้องเอา อันใหญ่กว่าถ้าเราอาสาเฮ็ดบ่เป็น
อ่ะปราดนะคะเปิดอันนี้
ถ้าต้องเอา อันใหญ่กว่าถ้าเรา ค่ะขอขอเป็นสามนาที
พอดีพอดีเจ้าของ ท่านประธานท่านประธานเกียรติแต่ประธานได้ คลิปที่ถือใจ
อ่ะพี่ไป อ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday อ่ะพี่ไป อ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
บอกมันจะมีรายละเอียดอยู่ใน สีชมพูค่ะนะ
Birthday to you Happy birthday to you
เบื้องหลังเบื้องหลังกันได้แล้ว โอ้ นี่นี่ร้านร้านจากประเทศโอ๊ตเอา โอ๊ตเอากันเยอะ
อาสาเฮ็ดบ่เป็น
อ่ะปราดนะคะเปิดอันนี้
ถ้าต้องเอา อันใหญ่กว่าถ้าเรา ค่ะขอขอเป็นสามนาที
พอดีพอดีเจ้าของ ท่านประธานท่านประธานเกียรติแต่ประธานได้ คลิปที่ถือใจ
บอกมันจะมีรายละเอียดอยู่ใน สีชมพูค่ะนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to birthday to you Happy birthday to you
Happy
birthday to you Happy birthday to you เชลลี่ หาเค้ก ไหนมีดเซรี่มีด เซรี่ หาเค้ก ไหนมีดเซรี่มีด
เบื้องหลังเบื้องหลังกันด้วยนะ โอ้ นี่นี่ร้านร้านอยากประเด็นโอ๊ตเอา โอ๊ตเอากันเยอะ Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
เบื้องหลังเบื้องหลังกันด้วยนะ โอ้ นี่นี่ร้านร้านอยากประเด็นโอ๊ตเอา โอ๊ตเอากันเยอะ
ค่ะเบอร์เดย์ใหม่ค่ะ
อันนี้เบื้องหลังนะครับ นี่เบื้องหลัง เบื้องหลังการถ่ายทำ เดี๋ยวไปนั่งโพสเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปต่อด้วย
อ่ะพี่ไป อ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday เชลลี่ หาเค้ก ไหนมีดเชลลี่มีด อ้าวเราลืมเอาเค้ก
เอานี่ก็ได้ อันนี้ก็
อ่ะพี่ไป อ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday
เขียนมาจังสี่
อ่ะประธานตัดเค้กค่ะ ประธานตัดเค้ก คุณยายนะ
เขียนซื้อมาสิหูสิว่าใครเบิก
อดเอากันอดเอากันเดี๋ยว Happy birthday ไหมกัน
อ่าเรียบร้อยค่ะอ่าถือได้ถือได้ค่ะคุณแม่มาเบียร์เบียร์อ่าคนถือเค้กนะคะอ่ะหนึ่ง
เอาไปเรียนนี้อีกกันนี่ บอกมันจะมีรายละเอียดอยู่ใน เอามา สีชมพูค่ะนะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to
อดเอากันอดเอากันเดี๋ยว Happy birthday ไหมกัน
อ่าเรียบร้อยค่ะอ่าถือได้ถือได้ค่ะคุณแม่มาเบียร์เบียร์อ่าคนถือเค้กนะคะอ่ะหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
เขียนมาจังสี่
อ่าประธานตัดเค้กค่ะ ประธานตัดเค้ก คุณยายนะ
เขียนซื้อมาสิหูสิว่าใครเบิก
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to
Happy birthday, Happy Birthday
เอาครับค่ะ
to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
เขียนมาจังสิ
อ่ะประธานตัดเค้กค่ะ ประธานตัดเค้ก คุณยายนาง
เขียนซื้อมาสิหูสิว่าใครเบิก เออได้กินแล้ว ขอบคุณค่ะ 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 อาสาธิตว่าเป็น
อ่ะปาดนะคะเปิดอันนี้
ถ้าต้องเอา อันใหญ่ตัวถ้าเราจะกิน
เบื้องหลัง เบื้องหลังกันด้วยนั่น
อะไร
โอ้ นี่นี่ร้านร้านอยากประเด็นโอ๊ตเอา เออโอ๊ตเอากันเด้อ
อ่ะ เทียนหมอ